สริโอตักลูกนี้ เอาลงได้หรือเปล่าโอ้สนุการยังเกี่ยวให้แล้วยิงเรียบร้อยครับเลอันโดอัสซัมเซาครับ ทำประตูให้กับ เอส ซี จี Muangthong United ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหยิงเร็วจริงๆ
เองครับ เลโดอัสซัมเซา ดูกันอีกครั้งครับมา โอ้จังหวะที่บาบายเอาไม่อยู่ครับ อาซัม แล้วผู้เล่นของเมืองเลยเนี่ยไปรุมสนุการสักสองคนหนึ่ง
ครับ
บอลหลุดมานี่มาเลโดนี่แกชอบอยู่แล้วครับปั่นแบบนี้ครับ
ยิงดีด้วยนะครับเทคนิคการยิงดีมากซาววางลูกนี้ลึกมาเฮเบตตี้ยังเกี่ยวลงมาได้แต่ว่าอาบรานเต้ยังแก้ตัวบังได้ครับอาบรานเต้จะบังเอาออกเอาพลาดแล้วครับเฮเบตตี้ได้ยิงยัดโอ้โหต้องเตะทิ้งที่รันมาเข้าทางอาซัมซาวยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอส ซี จี Muangthong United ขึ้นนำจากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดเลอันโดอัสซัมเซา
แล้วดูครับนิรันดร์เคลียร์ไม่ดีสุดท้ายโดนสวนก็ไปมาคือรับเอาสองเด้งครับโอ้จังหวะแรกเหมือนจะลอดความผิดแล้วโดนอีกทีครับเป็นประตู
แข้งเขาฉลับเข้าประตูไปอีกครับ เฮเบตตี้ย้อนออกซ้ายให้กับธีรทรธีรทรเอาลงแล้วตั้งป้อมเปิดมาได้โหม่งเรียบร้อยครับ เอส ซี จี Muangthong United ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง
ซ้ายของธีราทร แม่นยำจริงๆเลยเปิดคอสมาแล้วคนเดียวเลยครับเมืองทองตรงนี้
ซ้ายของธีรทรแม่นยำ ให้มาที่อดิศักดิ์อดิศักดิ์แทงทะลุช่องมาที่โดไม่ล้ำหน้าครับหลุดมาแล้วครับติสตองโดหลุดเดียวเดียวจริงๆโดเปิดมาลูกนี้แล้วก็โอ้โหอัสซัมเซาครับวิ่งมาแปเข้าไปใจกว้างอย่างกับมหาสมุทรครับติสตอง
ฝั่งแล้วยิงได้ต่อเนื่องเลยนะครับดูครับ สักไกรสอนทะลุมาให้ที่ซองโดนหลุด มองที่อัสซัมเซาไหลมาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับแบบนี้ มีโอกาสแฮตทริกด้วยนะครับเอโดซัมเซา
ตีโอไหลต่อมาให้กับเฮเบตตี้เฮเบตตี้เปิดด้วยซ้ายโค้งมาแล้วโมงลูกนี้เอาเลยครับเข้าประตูไปครับ โดยเลอันโดอัสซัมเซาครับโอ้โห เอส ซี จี Muangthong United เอาจนได้ครับทำประตูขึ้นนำนครราชสีมามาสด้า เอฟซีเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้โหได้แบบเจ็บปวดเลยครับแบบนี้ อาซัมซับมาได้ตั้งนานครับดูครับถอยเปิด แล้วก็ ลอยตัวมงเลยครับเนโดอาซัมเซา
แล้วครั้งแรกของทอง
เข้าไปครับ กลับมาชับปุยชับปุยทะลุขึ้นมาให้ทิสตองทิสตองจับแล้วเปิดเข้ามาด้านในได้โขกเน้นๆหนึ่งต่อหนึ่งครับโอ้โห เลอันโดซัมเซาครับ ประตูตีเสมอของจีเมืองทองครับมาจนได้
โอ้มาถูกที่ถูกเวลาเลยนะครับนาทีที่แปดสิบแปดครับเอสจีเมืองทองเวลานะครับ ราวๆสองนาทีเศษๆครับ โอ้จังหวะเปิดแม่นครับที่ซองโดยอดเลย
โอ้โห ตรงนี้ออกพรรษาโดนสองคนเลยครับทั้งธีรศิลป์นะซัมเซาครับหน้าหลังเลยไม่รู้ประกบใครครับแบบนี้ ประกบตัวก็ผิดพลาดเองครับทางด้านบุรีรัมย์ อือหือ